สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ส้มโอ
อยู่ที่ร้านอาหารค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่สวนผึ้งนะคะ นี่
มาลองถ่ายรูป
อุ้ยน่ากินมาก อันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้านะคะ ของโปรดของแม่ยุ้ยเอง
อืม
เป็นไงป๊าป๊า อร่อยไหม อืมของขวัญจะลองชิมนะคะ
เผ็ดนะ
อ่ะลองลองลอง
นะแล้วก็ลองให้ไหมเออแหละ
ทางนี้
อุ้ยเป็นไง
ก็ ตักเข้าไปก่อนเดี๋ยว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 ไปตักนี่ตักนี้ เขาตักข้าวตาม
หนึ่งสองสาม
เปรี้ยว
เป็นไงคะ เผ็ดไหม
อร่อย
ข้าวหอมกินอะไรคะ
กินน้ำดูค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เขินเหรอ
ตรงนี้
ข้าวหอมอยู่ที่ไหนอ่ะ
สวัสดีจัง สวัสดีจัง สวัสดียา
ข้าวหอมมากินข้าวค่ะ ข้าวหอมกำลังจะไปเที่ยวสวนผึ้งนะคะ ตอนนี้มาแวะกินข้าวก่อน
กินข้าว
เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนผึ้งเลยนะคะ
ค่ะ ฝากติดตามขังด้วยนะฝากติดตามหนูด้วยนะบ๊ายบา
ติดตามข่าวด้วยนะ
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย อือ กับข้าวเรามาแล้วนะคะทุกคน อืมหอมอร่อยไหมคะ
จ้าค่ะ
อร่อยค่ะ พี่ขวัญอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเรา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันที่ฟาร์มแกะแล้วนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มแกะแล้วนะคะทุกคน นู้นมีน้องเป็ดด้วย
ใช่
เดี๋ยววันนี้จะพาไปเล่นม้าหมุนกันนะคะ
ตัวต่อ
นี่เราได้อะไรมาแล้ว
ได้บัตรมาเลยค่ะ
เราซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าถ่ายรูปหน่อย ข้าวหอมถ่ายรูปหน่อยเร็ว โอ้โหท่าสวยอ่ะ โอ้โหรู้จักนะ ไหนขวัญได้ตั๋วอะไร
มีอีก
ที่นั่งม้าหมุน
มีหมาหมู
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างใน
เข้าใจอยู่ไหมอ่ะ
อยู่ เดี๋ยวเราเนี่ยดูเป็ด อันนี้มันบ้านเป็ดนะ นี่อ่ะ บ้านเป็ดนะ นั่นเป็ดมันลอยน้ำอยู่นู่นไง
เฮ้ยจับหนูน้อง
นู
แป๊บ่
น เป็ดอยู่ไกลเลยนู่น
นี่นี่
ติ้งติ้งอ่ะเล่นเล่นแล้วเล่นเพลงนะ
ไม่มันต้องเป็นแบบ
เดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะยูถ่ายรูปไปรูปไปก่อน
ได้เลย
ซื้อบัตรมาเนี่ย
ดิ้ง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  โอ้เต็มถังแล้วนะคะ เอาใส่ไว้ที่เดิมเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ ปึ๊บ จะเข้าไป
เย้ได้แล้วแก้ว
เอาเราจะไปนั่งรถหรือเปล่า
นั่นนะ จ้า แก้วเสียงแล้ว
<laughs> ห้ามเปิด
เขาบอกว่า
ห้ามเปิด
เราเจอรองเท้าเหม็นมาก
รองเท้าอะไรอ่ะของขวัญ
รองเท้ายักษ์
ไหนพาไปดูหน่อยสิ อุ้ยมีตัวอะไรเนี่ยแมลงวันเหรออีเหม็นมากเลย
แล้ว
เหม็นไหมข้าวหอมเหม็นไหม
เหม็น
เหม็นไหมของขวัญเหม็นไหม
แหม
อุ้ยรองเท้าเหม็นนะเนี่ย
สงสัยไม่ได้ซักมาหลายวัน
อีเหม็นมากเลยอ่ะ
แต่ว่าข้างหน้าเรามีอะไรก็ไม่รู้
ข้างหน้าเรามีอะไรไหนไปดูสิ นี่ของขวัญมายิงปืนนะคะทุกคนอ่าของขวัญเล็งเลยแล้วยิงเลย ยิง
เอาใหม่เอาใหม่
ยิงยังลูกยิงยังเล็งดีๆนะเล็งดีๆ <laughs> โดนว่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใส่ลูกใส่ลูก
และอีกสามนัด
อ่ะ เดี๋ยวผมกดใหม่
บอกแม่นะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาเล็ง เล็งแล้วยิงเลย อุ้ย หาตาเข้าตาเข้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวข้าว ข้าวถืออย่างนี้สองมือของข้าวทั้งสองมือ ข้าวทั้งสองมือ
เดี๋ยวนะ
ข้าวยิง
<laughs>
กดเลย มาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปนี่
เอาวางให้พี่เลยหมดแล้วให้พี่เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่ครับ
อุ้ย
ถือนิดนึง
<laughs> เอาลูกสุดท้ายของค่ะ
ได้ไหมเหนียวไกล
ยิงเลยลูกยิงเลย
เหนียวไกล
ปังยิงกดกดกด
เหนียวอีก กดอีกกดอีกกดแรงแรง
กดแรงแรง กดแรงแรงสองที
กดแรงแรง
ยิง ยิง
อ่ะป้าช่วยมา อ่ะ
เย้
อ่ะหมดแล้ว
นี่เด็กๆกำลังเอาหญ้าไปให้แกะ
อ่ะ ค่อยๆถือไว้ค่อยๆถือป้อน
ขวัญค่อยๆถือค่อยๆถือไปใกล้ๆน้อง
ไปใกล้ไปใกล้
ถ้าน้องดึงแล้วปล่อยเลยนะลูก น้องกระชากแรงนะ
อ้ามอ้ามบอกดิอ้ามอ้าม ลอยไหมอ่ามนี่ลอยไหม
โอ้ โอ้
เข้าไปอีกเข้าเข้าไปอีก
เอามาขอหน่อย
อ่านี่เอาของแม่เอาทีละต้นเอาทีละต้นเอาต้นเล็กๆให้ลูกเธอ
อ่าเข้ามา ไปใกล้เลย
เอาอีกไหม
<laughs>
โอ้ โอ้ น้องกระชากแรงอ่ะ
ขำ เอาใหม่ไหมลูกของขวัญนะให้น้อง
จับไปปลายจับไปปลายจับไปนู้นนู้นให้ตัวนู้นบ้างเนี่ย
เอาให้น้องเร็ว
น้องกินเยอะอ่ะ อ่าอ่า พี่ฝั่งนู้นดีกว่า
เป็นยังไงข้าวเป็นไง ชอบไหม
ค่ะ
ได้นมไหมป้อนนมป้อนนมน้องไหม
ไหนได้อะไรแล้ว
ได้นมขวดเล็ก
มาแล้ว
ได้นม มานี่แม่แม่ช่วย
เดี๋ยว
โอ้ โอ้ย
นี่ เอาขวัญมาถือดิขวัญถือเร็ว
อร่อยไหมผมนี่อร่อยไหมเอาตอนแบ่งกันแบ่งกันเอาตัวนี้บ้างเอาตัวนี้บ้าง
เฮ้ยเฮ้ยข้าวดูดิ
อร่อยไหม
มาม่าป้าตัวอื่นมาตัวนี้มันหิว
จับหัวดิจับหัวดิ ลูบหัวดิ
อุ้ยมันกระชากอ่ะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ดูหน้าข้าวดิ พอแล้ว
แล้ว
บ๊ายบายเราได้ลูกบอลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวป้าปลาก่อน
เด็กๆเป็นไง
เดี๋ยวป้าปลาก่อนป้าปลาก่อน
ให้ป้าปาให้ดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป้าอย่าพึ่ง
ลูกขอเลย
พร้อมพร้อมยังเด็กๆ
อ่ะ
เอาเลย เฮ้ยอีกนิดเดียวป๊าป้า อีกนิดเดียว สู้ ว้า
อ่าเดี๋ยวโดนอ้าวหายไปไหนลูกอ่ะ
อุ้ยหล่นหมดเลย
หนูทำหายไปไหนลูกอ่ะ
อยู่กับลูกหรือเปล่า
ไม่ใช่เอาข้าวอ่ะ
เขาบอกนะเข้าไป
ที่หนึ่งอ่ะ อ่า
ยืนข้างบนได้
ปาแรงแรงแรง
เออ
โอ้ย แรงแรงซ้ายโดนลูกซ้ายโดน
ปาแรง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 
โอ้
<laughs> โอ้ยไม่ได้ของข้าไม่ได้ตาพี่ขวัญตาพี่ขวัญ
อ่ะหนูจะยืนไหมเอาที่ผ่านมา
ตาพี่ขวัญ
เอาเอาแน่นๆนะเล็งๆก่อนแรงๆเต็มแรงเลย
แรงแรงเลยนะ
เต็มแรงเลย
แรงแรงเลย
โอ้
<laughs> อีกลูกหนึ่งลูกอีกลูกหนึ่งแรงแรง
เอาแน่นๆแรงๆ
แรงแรงเลย เออ
ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยบอกแล้วปลาปลาปลาให้
<laughs> ชุดบาส
อ่ะ
อันนี้ใครจะชุด เอาให้ได้นะ อุ้ยหนึ่ง หนึ่งครั้งแล้ว
แน่นมาก
แม่น ไม่ลงสักลูกเลย
แน่นมาก เล่นอีกไหมขวัญจะเล่นไหมขวัญลองเล่นไหม ขวัญจะเล่นอะไรอ่ะ
ก่อนเล่นอะไร เรามาต่อที่
อาโยนลงอันนี้หรือโยนอันนี้อาโยนบอลหรือโยนห่วงโยนบอลดีกว่าไหม
โยนบอลเหรอลูก
อ่ะโยนบอล สองชุดครับ ชุดหนึ่ง
อ่ะของขวัญโยนก่อน โยนเบาๆโยนเบาๆ
โยนลงไปดิไม่ใช่ปลาโยนยังไงถ้าโยนคืออย่างนี้ เออมันจะไม่กระเด้งออกเห็นไหมอ่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ข้าวอ่ะข้าวข้าวโยน
มาแหละโยนน้องขวัญโยน
อ่ะข้าว
เอาโยน
ข้าวโยนให้ตรง
เอ้ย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  เอาให้ลงเลขอะลูก
ไม่ลงไม่ลงแต้มเลยไม่เห็นลงเลขเลย ลงเลขเอาให้ลงเลข อ่ะข้าว
เล็งอยู่เขาเล็งอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยลงแล้วลงแล้ว
ข้าวสาม ข้าวเอา
อย่าเพิ่ง
ข้าวให้ตรงลูก ข้าวมายืนตรงนี้นี่มายืนที่ขวาตรงนี้อ่ะ
อ่ะ อุ้ยขวัญเฮ้ยข้าวเอา
ต้องให้ลงช่องเลยนะ
ช่างตัวเลขกันเลยอุ้ย ได้อะไร
เอาเอาเอาอ๋อเขาตรงเขาตกช่องแล้ว เฮ้ยตัวเลขโอ้ไปไหนอีกแล้วข้าว
ไปลงเลขนั้นน่ะ
ไม่รู้นะ
อ่ะ
เอาเลยขวัญโยนดีๆตั้งใจ
โยนไปเลยไม่ต้องเล่นไหนมันก็เข้าโยนให้มันตรงช่องเลยมันก็เด้ง
เหมือนกันก็มารอดูเลยคะ
มารอดู
ดู การแสดงเป็ด
ใช่ค่ะ
มองไม่เห็นหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนเป็ดอยู่ไหนเป็ดอยู่ไหน นู่นไหนเข้าพาไปดูเป็ดสิ เอาตรงนี้นะระวังตกน้ำนะ
เป็ด เป็ดอาบน้ำ
ข้าวหอมฝั่งนี้หรือเปล่า เฮ้ยมาแล้วน่ะ น้องมาใกล้แล้วข้าวนั่งเฉยๆเลย
ไม่เจ็บน้ำเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
น่าเจ็บน้ำนี้อ่ะ ทำไมน้องน่ารักอ่ะ
ดูน้องเป็ดดิ น้องลงไปแล้ว
น้องกินเร็วมาก
ข้าว ข้าวชอบหรือเปล่า
ค่ะ
ป๊อปคอร์นเขาไม่มี
เฮ้ยได้ติมแล้ว
อุ้ยสวยดีๆนะลูก อุ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ
ไหนดูซิดูติมสิ
มีนกแกะด้วยเหรอ
ไหนขวัญดูซิ น้องแกะด้วย
มีนกแกะด้วย
เดี๋ยวเราระหว่างรอเป็ดนะคะรอดูโชว์เป็ดแล้วก็มากินไอติมรอกันก่อนใช่ไหม
ข้าวถือไว้ด้วย
เพิ่มพลังก่อน
ถือไว้ด้วยเอาไปเช็ดปากเออถือไว้ข้างนี้
อืม คุกกี้ อ๋อไม่ใช่มาริโอ
เออมาริโอ
ไฮไฟแล้วไฟแล้วไฟแล้ว <laughs> กลัวพี่ กลัวทำไม นู่น ดูนู่นนู่นนู่นมาแล้ว ใครมา กลัวทำไม เนี่ยพี่ขวัญไฟพี่แล้ว ไฟเร็วเข้าไปไฟพี่เร็วเข้าไปพี่เร็ว พี่ไปแล้ว นี่ข้าวหอมนี่นี่นี่ จับดีๆนะ
โอ้โห
ข้าวหอม ขวัญเกาะเฉยๆ ข้าว ข้าวขา เอาบ๊ายบายแม่ก่อน
บ๊ายบาย
นู่นป๊าป๊าอยู่นู่น ข้าวหอมมาดูอะไรคะ มาดูอะไร บอกลูกดิ มาดูอะไร
แกะ
ดูแกะ แกะมันร้องยังไง
แกะค่ะ
แกะแกะ ของขวัญมาดูอะไร
แกะ
มายังแกะมายังคะ กำลังมาเหรอคะ
ตามมาค่ะ
ทำงานของแกะกันบ้าง แต่ผมต้องบอกว่าเรามีแกะมากมายเลยทุกท่าน ไม่ว่าแกะที่เรียนดี แกะเก่งแกะแสบแต่มีหนึ่งแกะครับ ต้องมาสวัสดีทุกท่านก่อน เขาเป็นประธานนักเรียนแกะนั่นเอง ผมขอเสียงตบมือต้อนรับน้องแพนด้า แพนด้าหนึ่งสองเล็บมา มาเป็นแกะกายกรรมจีนเลย มาให้ถึง มาให้สุด อีกนิดนึง อีกนิดนึง ถึงแล้วทำไงครับ สวัสดีครับ
ตบมือ
เจ้าแพนด้านี้ต้องบอกว่าเป็นแกะสายพันธุ์ไทยคอลิเดลครับ ที่ฟาร์มของเราได้เพาะพันธุ์ขึ้นเองนะครับต่างประเทศให้มีลำตัวที่ใหญ่ขนที่ฟู แต่เราไม่ได้มีเท่านี้นะครับ เรายังมีนักเรียนต้องมาเชิญธงครับ เขาไม่ใช่แกะ เขาคือน้องเบตตี้ อ่าเบตตี้เบตตี้เบตตี้เออไหน เติมพลังก่อนนะครับ ก่อนทำก่อนจะทำงานนะครับผม ตัวเบตตี้นี่คือหมูแคะเวียดนามพันธุ์อะไรนะครับ ฮอสเบอรี่อ่ะ หมุน อ่าถ้ากินเสร็จครับกำลังมีครับ เดี๋ยวเรามาเป็นกำลังใจให้น้องเบตตี้กันนะครับ ว่าจะทำเอาธงขึ้นเสาสำขึ้นเสาพอครับผม โอเค อ่ะอีกนิดเดียวครับ โอ้โหเร็วมากเร็วมาก อีกนิดนึง อีกนิดนึง ขอเสียงตบมือให้น้องเบตตี้หน่อยครับ
เย
โอ้โห ไม่ใธรรมดาครับ
้ เออตบมือเหรอตบมือไงตบมือไง
ต้องบอกว่าฟินาลี่มี สัตว์น่ารักน่ารักไปเลยครับต้องบอกว่าครูต้องมีการอธิบายให้น้องฟังก่อนนะครับแต่ท่านที่รู้คำตอบแล้วเราเก็บเป็นความลับก่อนนะครับให้น้องเป็นคนหามั่นใจแล้วข้ามให้ครูไม่มั่นใจแล้วทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับเลขอะไรครับ ใช่ไหมเลขห้าหลักหน่วยถูกต้องครับไปหลักสิบครับ อย่าลืมตัวทดนะครูย้ำหน่อยย้ำหน่อย เอออย่าลืมตัวทดนะอย่าลืมตัวทดนะลูกไปแล้วเลขอะไรผมมั่นใจมากเลขอะไรครับ คำตอบคือเก้าสิบห้าถูกต้องครับ ยังไงครับสุดยอดมากเมนูที่ต่างเด็กแน่นอนเดี๋ยวลองนะครับมา เอาวนวนวนมาหนึ่งสองเล่นยก ด้วยทำให้ว่าผมกลัวคุณคุณคุณยิ่งเลยครับอ่ะเปลี่ยนไว้นะอ่ะผมลงไปครับมา ลีลาเยอะได้หรือเปล่าหรือว่าคนละยังไง คนคนนี้อะไรบ้างเร็วหนึ่งสองเร็วเฮ้ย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 เอาไงดีเอาไงดีเพิ่มเร็วเร็วเลยครับคุณครับ มาไหม เอาเลยครับผมเราจบแน่นอนที่พักถูกต้องเลยเดี๋ยวเรามากินแกะปิ้งกันดีกว่าครับมาไปหนึ่งสองเร็วรู้มากแหละรู้มากแหละเอาไม่ได้ไม่ได้ ผมจะให้กำลังใจครับผมจะต้องไม่รับเลยนะ ถึงจะบอกไม่รู้ครับถึงไม่โดนขอกำลังใจจากที่เลยอ่ะกำลังใจมาเต็มตัวเขาคุณจะไม่กล้าเลยเหรอเฮ้ยรู้ป่ะให้เราทำอะไรรู้ป่ะเราจะไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เร็วเราไปเร็ว ไม่ไม่ครับแค่สิบห้าบาทครับผม